ดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูน้อยอีกครั้งแล้วนะคะ เด็กๆยังเรียนรู้หน่วยต้นไม้น่ารู้อยู่นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สี่แล้วนะคะ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ เอ๊ะต้นไม้มีประโยชน์อะไรบ้างนะ อ่า
มาดูกันนะคะ ต้นไม้ให้อะไรกับเราบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง ต้นไม้ให้อะไรกับเราบ้าง ต้นไม้จะช่วยคายก๊าซออกซิเจนในช่วงเวลากลางวัน ทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์มีผลดีต่อสุขภาพของเรา ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นมาก ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเรามีต้นไม้เยอะเท่าไหร่เนี่ย โลกคงสดชื่นเต็มที่เลยล่ะ ต้นไม้ช่วยเป็นร่มเงาบังแสงแดด ทำให้เกิดความร่มรื่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด แถมพืชผลเนี่ยยังสามารถนำมารับประทานเป็นอาหาร หรือเอามาทำเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย รากของต้นไม้จะช่วยยึดเกาะผิวหน้าดิน และกักเก็บน้ำเอาไว้ข้างใต้ ในเวลาที่มีน้ำป่าไหลมาเนี่ย น้ำก็จะไม่ท่วม <laughs> และยิ่งมีต้นไม้เยอะ เยอะ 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 เยอะเท่าไหร่ จะยิ่งทำให้น้ำดูดซึมได้เร็วขึ้น และกักเก็บน้ำเอาไว้เป็นต้นสายของแม่น้ำลำธารอีกด้วย นอกจากนี้ส่วนประกอบของต้นไม้อย่างเช่นใบ ก็เอามาทำเป็นใบพืชผักในการรับประทาน เอามาห่ออาหารห่อขนม ส่วนผลเนี่ยก็ <laughs> คงไม่ต้องอธิบายต่อนะ และส่วนของลำต้นเนี่ยก็ยังเอามาทำเป็นโต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ บ้าน ฟืน เขียง ครก สาก จาน ชาม เยอะแยะไปหมด ใช้ประโยชน์ได้ไม่สิ้นสุดเลยทีเดียวละ ต้นไม้ให้อะไรกับเราเยอะแยะขนาดนี้ แล้วเราล่ะคะ คิดหรือยังว่าจะคืนอะไรให้กับต้นไม้และโลกใบเล็กๆของเรา โลกใบนี้ยังมีอะไรให้เราสรรสร้างมากมาย ปลูกต้นไม้เพียงคนละต้น ช่วยโลกได้เยอะแยะเลยทีเดียวเชียวค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ดูนิทานกันไปแล้ว ประโยชน์ของต้นไม้มากมายเลยใช่ไหมคะ ทั้งให้ความร่มเงา
ดูดควันพิษ ลดโลกร้อน ลำต้นสร้างบ้าน และยังมีอีกมากมายนะคะ
บูรณาการด้านวิชาการนะคะ วันนี้ภาษาไทยเด็กๆมาอ่านคำศัพท์กับคุณครูน้อยนะคะคำว่าราก รออากอรากนั้นรากจะมีสระอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะ
สระอาค่ะ
ต่อไปนะคะคำที่สองลำต้น ลออำลำ ตออกนอตนไม้โทต้น ลำต้น คำว่าลำต้นมีสระอะไรบ้างคะเด็กๆ
สระอำสระโอะค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สามคำว่าใบ บอไอใบ คำว่าใบมีสระอะไรบ้างคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันต่อเลยนะคะ
สระไอไม้ม้วนค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำที่หนึ่งคือ root รากออกเสียงตามครูน้อยค่ะ root ราก
รูท ราก
ต่อไปนะคะ trunk ลำต้น
ทังค์ ลำต้น
ต่อไปค่ะ leaf ใบไม้
ลีฟ ใบไม้
เก่งมากเลยค่ะอ่ะ คราวนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูน้อยนับจำนวนต้นไม้นะคะแล้วโยงเส้นให้ตรงกับคำศัพท์นะคะเด็กๆนะคะเด็กๆมาช่วยคุณครูน้อยนับจำนวนต้นไม้นะคะโดยให้เด็กๆนะคะโยงคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนะคะข้อหนึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง
หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง
ข้อสองสอองอสอง
สอองอสอง
ข้อสามสออามอสาม
สออามอสาม
ข้อสี่สออีสีไม่เอกสี่
สออีสีไม้เอกสี่
ข้อห้าหออาหาไม่โทห้า
หออาหาไม้โทห้า
อ่ะแล้วให้เด็กๆนะคะมาดูฝั่งขวามือเด็กๆนะคะอ่ะพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจานคราวนี้เด็กๆมาโยงเส้นเลยค่ะคำว่าหนึ่ง พยัญชนะข้อไหนคะ
คอควายค่ะ
เก่งมากค่ะแล้วคำว่าสองนะคะ
กอไก่ค่ะ
ต่อไปค่ะคำว่าสาม
ขอไข่ค่ะ
คำว่าสี่
จอจานค่ะ
คำว่าห้า
งองูค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆกิจกรรมวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเตรียม coding game คณิตวิทย์คิดสนุก สี ดินสอยางลบเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะเริ่มที่ coding game เลยค่ะ เด็กๆนำหนังสือ coding game มานะคะแล้วเปิดไปที่หน้าสิบค่ะเด็กๆต้นไม้น่ารู้ สังเกตภาพต้นไม้และระบายสี จำแนกส่วนประกอบของต้นไม้ตามสีที่กำหนดอ่าเด็กๆคะนี่คือป่าหลากสี มีแต่เด็กๆที่รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้เท่านั้น ที่จะเห็นป่าหลากสีแห่งนี้ เด็กๆช่วยระบายสีภาพต้นไม้ ตามสีที่ตากับยายกำหนดหน่อยนะจ๊ะไหมคะเขาให้เด็กๆระบายนะคะคุณตาคุณยายให้เด็กๆระบายโดยกำหนดสี อ่ะใบ อ่ะ บอไอใบ จะใช้สีฟ้านะคะเด็กๆต่อมานะคะ กิ่ง กออีงอกิ่งไม่เอกกิ่ง จะใช้สีเหลืองนะคะเด็กๆต่อมาค่ะลำต้นลออำลำตอโอนอตนไม่โทต้น ลำต้นก็จะใช้สีเขียวนะคะเด็กๆสุดท้ายนะคะ รากรออากอรากจะใช้สีแดงเด็กๆก็มาระบายสีที่ต้นไม้สองต้นนี้นะคะโดยระบายสีใบด้วยสี ฟ้า กิ่ง ด้วยสีเหลือง ลำต้น ด้วยสีเขียวและรากด้วยสีแดงเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ การบ้านวันนี้นะคะเด็กๆคณิตวิทย์คิดสนุกอ่าเด็กๆเด็กๆให้เด็กๆนะคะเปิดหน้าเจ็ดค่ะมาฟังคำอธิบายกันเลยนะคะ การรวมกลุ่มคำสั่งนะคะเด็กๆสังเกตภาพนับจำนวนและเติมคำตอบให้ถูกต้องอ่ะเด็กๆเรามานับปูก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เด็กๆคะเรามาสังเกตภาพนะคะในกรอบนี้ปูสีส้มมีกี่ตัวคะเด็กๆหนึ่ง สอง สองตัวใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆก็เขียนเลขสอง ต่อไปนะคะเด็กๆปูสีแดงใช่ไหมคะมีกี่ตัวคะนับหนึ่ง สอง สองตัวใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆมาดูกรอบร่างนี้นะคะเขามีปูสีส้มและสีแดงอย่างว่าให้รวมกลุ่มกันเรามานับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่รวมมีปูกี่ตัวคะเด็กๆสี่ตัว ฉะนั้นสองรวมกับสองก็จะเท่ากับสี่นะคะเด็กๆต่อมาค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆมาดูครีบปลานะคะอ่ามีครีบปลาสีฟ้าและสีชมพูเรามาดูนะคะ ในกรอบสีฟ้านะคะมีเท่าไหร่คะเด็กๆมาช่วยคุณน้อยนับค่ะหนึ่ง สอง สามอ่ะเด็กๆก็ใส่เลขสามนะคะ วิครีบสีชมพูล่ะคะเด็กๆมีเท่าไหร่คะหนึ่งสองอ่ะเด็กๆเด็กๆก็เขียนเลขสองไปนะคะ สุดท้ายเขาบอกว่าให้นำ ครีบ สีฟ้าและสีชมพูมารวมกันก็คือมาบวกกันใช่ไหมคะเด็กๆเรามานับรวมกันค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า ฉะนั้น สามรวมกับสองก็จะเท่ากับห้าหรือสามบวกสองเท่ากับห้านั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กก็ได้เรียนแล้วนะคะประโยชน์ของต้นไม้มีมากมายเลยใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มีการบ้านกับกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งรูปถ่ายมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มของห้องเรียนเราด้วยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ครูน้อยไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย